สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกทุกท่านว่า ในกระบวนการเลือกตั้ง
หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนประชุมเอาพี่น้องมาประชุม วินิจฉัยชี้ขาดว่าเอายังไงแล้วดำเนินการต่อ แล้วบันทึกไว้ในแบบสส5/6ท่านประธานจำไว้เลยว่าแบบสส5/6คือหัวใจของท่าน แบบสส5/6เกิดเหตุการณ์อะไรบ้างท่านต้องบันทึกให้หมด มีทั้งการบันทึกที่เป็นบังคับ ต้องบันทึกแล้วก็เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ละหน่วย คือสส5/6สส5/6ท่านประธานจำไว้ให้ดี เมื่อเกิดการฟ้องร้องเกิดคดีขึ้น การวินิจฉัยสิ่งแรกที่จะมาดูก็คือสส5/6ที่ท่านประธานบันทึก เพราะไม่มีหลักฐานพยานอื่น ไม่มีกล้องอะไรนะจะดูที่5/6ว่าท่านประธานบันทึกไว้แบบไหน
เจ้าหน้าที่ที่นั่นได้เลยนะคะ ให้รีบแจ้งทันทีนะคะ อย่าเก็บเอาไว้นะคะ นับปุ๊บสมมติว่าเล่มนี้มีปัญหาให้รีบแจ้งนะคะ นับให้ครบทั้งสองบัตรทั้งสองประเภทนะคะ เมื่อเรานับครบแล้วบัตรแต่ละประเภทบรรจุลงในถุงประเภทใครประเภทมันนะคะ เพราะฉะนั้นในถุงเราจะมีสองประเภทในหนึ่งถุงจะมีหนึ่งประเภท
ชื่อ สลับกันได้ไหม ไม่ต้องสลับนะครับ บอกแบ่งเขตก่อนสีม่วง บัญชีรายชื่อสีเขียว สามท่านนะ อำนวยความสะดวกผู้สูงอายุอันนี้ผมเล่าไปแล้ว ปั๊บ มาดูคนที่สอง คนที่มีหน้าที่ตรวจบัญชีรายชื่อ 1รับหลักฐานการแสดงตนจากผู้มีสิทธิ์และตรวจหลักฐานการแสดงตนเดี๋ยวหลักฐานผมจะเล่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ให้ผู้มีใช้สิทธิ์เปิดหน้ากากเขาสวมหน้ากากอนามัยให้เปิดให้ดูหน้าก่อนว่ารูปถ่ายที่อยู่ในบัตรกับหน้าใช่คนคนเดียวกันหรือไม่ เนื่องจากปี62มีการสวมสิทธิ์ ใส่หน้ากากมาแล้วก็ ไม่รู้ว่าเป็นใคร นะครับมีการสวมสิทธิ์เพราะนั้นให้เปิดหน้ากากก่อนเน้นย้ำนะครับ เปิดหน้ากากให้ดูหน้าก่อนนะครับ ตรวจสอบ ชื่อตามลำดับที่จะมีลำดับที่เช็คถ้าพบว่า เห็นชื่อแล้วใช้ไม้บรรทัดทาบ เพื่ออะไรให้มันตรงช่องนะครับเป็นคนจดลำดับ นะครับ เพราะว่าลำดับอยู่ที่หน้าคนคนนี้ ตรวจสอบรายชื่อใช้ไม้บรรทัดทาบ แล้วให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงให้ถูกช่อง ลงชื่อให้ถูกช่อง เพราะช่องมันอยู่ติดกัน แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดก็คือลงไม่ตรงช่อง ไปลงชื่อคนอื่นที่อยู่ถัดไปแล้วคนอื่นมาเจอ คนอื่นมาลงชื่อในช่องตนเอง ไปแจ้งความครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแจ้งความว่าใครมาใช้สิทธิ์ก่อนฉันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไงนะครับแจ้งความแน่นอนครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆยิ่งตอนเช้านี่คนมาเยอะใจเย็นๆนะครับ นะคนที่สองทำหน้าที่นี้แล้วข้อที่พึงระวังนะครับ ต่อมา คนนี้สุดท้ายส่งมอบหลักฐานการแสดงตนเช่นบัตรประชาชน หรือใบขับขี่ แล้วแบบจดลำดับ
เป็นคนที่อ่านวินิจฉัยนะครับวินิจฉัยบัตรแล้วก็อ่านคะแนนนะครับอ่านด้วยเสียงที่ดังฟังชัด นะครับคนนี้ ก็ต้องเลือกคนที่มีหนึ่งเสียงดังฟังชัดสองมีความ มั่นใจในตนเองมีความชัดเจน นะครับเป็นคนที่ต้องศึก
ซึ่งมีบอร์ดอยู่แล้วนะครับคอยอำนวยความสะดวกนะครับให้ผู้มาใช้สิทธิ์ตามลำดับที่ นะครับแล้วก็แนะนำให้ บัตรแสดงตนเอาออกมานะครับแนะนำเบื้องต้นคิวกรณีที่มาเยอะนะครับดูแลคนพิการ นะครับ หลังจากมาเสร็จผู้มีสิทธิ์จะเดินมาที่โต๊ะแรกเลยเข้ามาที่โต๊ะแรกมาเจอคนแรกนะครับคนที่นั่งตรงนี้นะครับทำหน้าที่ในการ ตรวจสอบบัญชีรายชื่อนะครับ ตรวจสอบบัญชีรายชื่อ นะครับตรวจบัตรแสดงตนทีนี้มันจะมีกรณีที่เลือกตั้งวันที่ 7เขาเลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วบังเอิญสส1/3เป็นชุดเดียวกัน แต่ชุดที่เลือกตั้งวันที่17นั้น เป็น ผมเอาปากกาผมมาได้ไหมครับ ได้ไหมครับ กฎหมายไม่ได้ห้ามไว้นะครับเรื่องปากกาแต่รอบหน้าห้ามแน่นอน นะครับเพราะนั้นทำไงครับขอความร่วมมือ นะครับท่านประธานนะครับท่านเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือปากกาที่เจ้าหน้าที่กำหนดให้นะครับนะเพราะว่า มันความสะดวกของเราด้วยบังเอิญเขาใช้ปากกาสีแดงมันก็จะไปซ้ำกับตัวนั้นแล้วเราจะสับสนนะครับขอความร่วมมือนะครับ ให้ใช้ปากกาที่เราเตรียมพร้อมเจ้าหน้าที่คนที่ดูแลคูหาระหว่างที่ มาใช้สิทธิ์ เบาบางไปเช็คปากกาตลอดนะครับว่ามันยังออกอยู่หรือเปล่ามันหมดอยู่หรือเปล่านะครับ ดูให้ดีๆนะครับเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับก็ตรวจเช็ค นะครับ ประเด็นสำคัญของคนแรกนะครับหลังจากนั้นก็จดลำดับที่นะครับจดลำดับที่แล้วก็ส่งให้ คนที่สองคนที่สองก็คือมอบบัตรแบบไหนครับ แบบแบ่งเขต นะครับ แบบแบ่งเขตแบ่งเขตก็คือเลือกคน นะครับที่เราเข้าใจกันบางทีบางคนก็ถามว่าคุณยายอาจจะไม่เข้าใจแบ่งเขตคืออะไรบัญชีรายชื่อคืออะไรแบ่งเขตก็คือเลือกคน บัญชีรายชื่อก็คือเลือกพรรค เอาชัดๆบางทีเราก็อาจจะใช้ภาษากับคุณยายที่คุณยายเข้าใจนะครับคนนี้นะครับแจกบัตรสีม่วงนะครับแจกบัตรสีม่วงก็ลงลายมือชื่อ นะครับจดลำดับที่ให้ส่งที่ท่านประธานท่านประธานเย็บไว้ที่5/6เย็บไว้ที่5/6บันทึกแล้วบัตรนั้น ห้ามนำมานับเย็บไว้ตรงนั้นนะครับโอเคไม่น่าจะเกิดขึ้น ถ้าสองคนนี้ทำงาน สังเกตตลอดไม่น่าจะเกิดขึ้นรวมทั้งรปภ.ช่วยดูด้วยนะครับเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นถ้าสมมติเกิดขึ้นนะครับ ก็หย่อน เสร็จก็ ออกไป นะครับ ถึงประเด็นนี้มีใครจะถามไหมครับ มีใครจะถามผมไหมครับ มีจุดไหนที่สงสัยไหมครับ นะครับ โอเค จบ การลงทีนี้หลังจาก 17 นาฬิกา 17 นาฬิกา เช็คบัตรเช็คจำนวนอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วท่านประธานก็ปิดที่ป้ายประกาศนะครับว่า จำนวนบัตรที่ใช้ไปเท่าไหร่นะครับเหลือเท่าไหร่ปิดประกาศก่อนที่จะนับคะแนน มาทีนี้มานับคะแนนนะครับ นับคะแนน ท่านเก็บอุปกรณ์ข้างหลังครับเตรียมสถานที่นับคะแนนนับคะแนนผมสาธิตป้ายเดียวเชิญท่านสุภาพบุรุษสองท่านยกป้ายข้างล่างขึ้นมาติดเลยครับ ผู้กุ้มของส่งให้คนนี้วินิจฉัยและอ่าน ดีหนึ่งแล้วก็ โชว์ให้เขาเห็นให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ดีหนึ่งคนนี้คุณสมบัติก็คือ เสียงดังฟังชัดกล้าตัดสินใจ ไปดูบัตรดีบัตรเสียให้ดีๆนะครับ บัตรที่ไม่กาอะไรเลยเป็นบัตรดีหรือบัตรเสียครับ บัตรเสีย นะครับ โอเคอันนี้ไปดูดีๆนะครับ ทีนี้ แล้วก็บันทึกไว้แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับห้ามยึกยึกแกดี หรือมันไม่ดีวะ หรือว่าจะไม่ดีนะครับอย่านะครับ ท่านโดนยำแน่นะครับ ดีไหนดูนี่มองไม่เห็นดีเอาดูให้หน่อยไม่ได้นะครับไม่มีใครมีสิทธิ์จะมาจับ บัตร นะครับไม่มีสิทธิ์เข้ามาแม้แต่ผู้แทนพรรคการเมืองตอนนี้ก็นั่งอยู่ข้างนอกนะครับ มีแต่กปน.ที่อยู่ข้างในนะครับตอนนับคะแนน นะครับและนับต่อเนื่องอย่าประวิงเวลา นะครับนับต่อเนื่อง นะครับใจเย็นๆคนนี้ต้องชัดเจนนะครับ ชัดเจนให้ชัดมั่นใจนะครับนะ หลังจากนั้น วินิจฉัยแล้วขานนะครับ คนขีดคะแนนนะครับ คนขีดคะแนนทวนแล้วขีดนะครับ เมื่อกี้บอกว่า D2 คนนี้ก็ต้องทวนว่า D2 แล้วก็ขีด กรณีสสแบบแบ่งเขตมี10เบอร์ผมไม่กังวลเท่าไหร่ แต่กรณีแบบบัญชีรายชื่อมันติดอยู่ทั้งหมดอยู่ 3-4 แผ่นเนื่องจากว่ามีทั้งหมด67พรรคนะครับเช่นที่ผมยกตัวอย่างไปแล้วเมื่อเช้าบอกว่า D64 คนนี้ต้องเดินไปหา D64 ก่อนมันอยู่ตรงไหนเจอแล้วค่อย D64 ค่อยขีดเข้าใจไหมครับ ไม่ใช่ว่าคนอ่านบอกว่า D64 ทางนี้ก็สวนทันทีว่า D64 ยังเดินหา64ไม่เจอเลยคนโน้นก็นึกว่าคนนี้ขีดแล้วก็ D68 ไปแล้วคนนี้ยังไม่งั้นมันจะไม่ได้นะครับนะต้องใจเย็นกรณีที่คนที่ขีดแบบบัญชีรายชื่อนะครับ แล้วก็ ต้องเดินนะครับก็ขอเป็นคนหนุ่มที่มีกำลังแบบนี้ด้วยนะครับ นะวันนี้จะทำงานนิดนึงนะครับ หลังจากนั้น คนนี้ก็ส่งให้ คนที่หย่อนตะกร้ามาคนหย่อนตะกร้าจะมีตะกร้าบัตรดี บัตรเสียบัตร ไม่ประสงค์เลือกผู้ใดนะครับ ก็เจาะ แล้วพับ เจาะแล้วพับก็คือเจาะมุมใดมุมหนึ่งมุมใดก็ได้ อย่าเจาะจุดสำคัญนะครูป้อมอย่าเจาะจุดสำคัญนะครับเจาะมุมใดเพื่อให้รู้ว่าบัตรนี้ได้อ่านเรียบร้อยแล้วได้ขีดคะแนนลงเรียบร้อยเจาะแล้วพับห้ามพับแล้วเจาะถ้าพับแล้วเจาะประเด็นก็คือ1ไปโดนจุดสำคัญ2เป็นหลายรูแน่นอนนะครับเพราะนั้น พับแล้วเจาะกรณีที่เป็นบัตรเสีย สลักหลังสองท่านอยู่นี่แหละสลักหลังเขียนว่าเสีย นะครับลงชื่อกบน.สองท่านแล้วก็ระบุด้วยว่าเหตุผลเสียเพราะอะไรระบุเหตุผลด้วยนะครับแล้วทำทันที ยกคะแนนที่อยู่ในช่องนี้มาช่องใหม่ ระบายทึบช่องนั้น ไม่ใช้ช่องนั้นเลย เดิมทีเราทำไงครับ จำไว้ก่อนนะครับ ผมก็เคยใช้ประจำครับเดี๋ยวมันก็มาแหละคือพรรคนี้นะครับแต่เราจำไว้ก่อนไม่ได้นะครับรอบนี้ถ่ายทอดสดไปอยู่นะครับจำไว้ก่อนพรรคไทยแน่นอนเราเอาเดี๋ยวนี้นะเอาเดี๋ยวนี้นะครับโอเค ปั๊บปั๊บนะมีประเด็นไหนอีก ลงเสร็จปั๊บ นับเสร็จ นะครับนับเสร็จเรียบร้อย ทุกพรรคนับเสร็จเรียบร้อยคนที่ทำหน้าที่ขีด นับทวน อย่า